สวัสดีครับ ผมลุงทิศนะครับ สวัสดี FC นะครับ นี่ก็ช่วงบ่ายมานี่ก็มี ครับมีกล่อง อีหยังส่งมาให้เนาะครับเนาะคอยลุ้นกันมันเถาะ มีไปรษณีย์ส่งมาให้มันเถาะกล่อง มาจากไสนะครับจังว่า คอยลุ้นกันนะครับจังคอยลุ้นกันเนาะครับเนาะ เนี่ยมีกล่องบักใหญ่นะครับ ลุงทิศก็บ่เคย <laughs> บ่เคยมีอันกล่องส่งมาจังเทื่อเนาะก็ตกใจเบิดเนาะครับเนาะก็ตกใจเบิด ยินว่ามันอันนี้ก็ตกใจว่ามันอิหยังเนาะครับเนาะบอกไปลุ้นกันเนาะครับเนาะไป ส่งมาจากไสเนาะครับเนาะนี่เนาะ อ่านมันก่อน ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับมาแต่บ้านพักผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับเนาะ บ้านพักสำนักงานนะครับ ลุ้นกันเนาะครับเนาะว่า มีหยังแน่นะครับ อยู่ในนี่เนาะครับเนาะมีหยังแน่ ถ้าลุ้นเบิ่งว่ามีหยังแน่เนาะครับเนาะโอ้คือตัดยาก โอ้หยังเนาะนี่เนาะ โอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือครับ แบบชนิดแห้งเนาะครับเนาะ แบบชนิดแห้งนะครับก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ โอ้คือสิแม่น ร้านทั้ง FC นะครับเพิ่นส่งมาให้ทีมงานเนาะครับเนาะ เพิ่นส่งมาให้ทีมงานก็เลยได้ แบ่งปันออกมานะครับนี่เนาะโอ้ ขอบบุญขอบคุณ FC นะครับเด้อ เนี่ย ก๋วยเตี๋ยวเรือ แบบชนิดแห้งนะครับอ้าว ก๋วยเตี๋ยวเรือ แม่ปอช่างแต่งหน้า แสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะโอ้ ก๋วยเตี๋ยวเรือของแม่ปอนะครับนี่คือ โอ้ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะครับเนาะ นี่ครับขอบคุณนะครับเด้อ เป็นก๋วยเตี๋ยว ไปครับมีหยังเนี่ย ตัวนี้ก็เป็น โอ้อันเดียวกันครับอันเดียวกัน แม่นบ่ อันเดียวกันบ่โอ้อันเดียวกัน อันเดียวกันครับ แม่นบ่ โอ้ก๋วยจั๊บครับ ตัวนี้ชนิดก๋วยจั๊บเนาะครับเนาะ ก๋วยจั๊บก็มีนะครับโอ้เป็นทรงเป็นอาหารการกินนะครับออกมาเนาะครับเนาะ นี่ครับเป็นก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บเจนีนะครับ ทั้งแสบทั้งนัววันเถาะก๋วยจั๊บเจนี่นะครับตัวนี้ก๋วยจั๊บนะครับ โอ้เป็นก๋วยจั๊บนะครับ โอ้หลายอย่างครับหลายอย่างเนาะครับเนาะ ตัวนี้เป็นหยังเนาะ นี่ก็เตี๋ยวเรือ เอ๊ะตัวนี้เป็นหยังคือบ่มีชื่อโอ้ยชื่อทั้งปี อ๋อเตี๋ยวเรือ เตี๋ยวเรือแม่ปอนะครับ ตัวนี้ก็เตี๋ยวเรือนะครับเนาะ ตัวนี้เป็น ด้านก๋วยจั๊บนะครับก๋วยจั๊บ ทั้งแสบทั้งนัวนะครับ จับเจนีนะครับ ด้านข้างในนี่ก็มี จะเป็นพวก โอ้น้ำครับ เป็นน้ำชีวิต ชีวิต โอ้เป็นน้ำชีวิตเนาะครับเนาะ วิตามินนี่ครับเป็นน้ำชีวิต ชีวิต นี่ครับ ทั้งด้าน อาหารแห้งก็คือปุ้งปุ้ยปลากระป๋องนะครับก็มีเนาะครับเนาะ ปุ้งปุ้ยปลากระป๋อง เนี่ยครับ นี่เนาะครับเนาะ มาทางนี้ก็เป็น ขิงนะครับ เป็นขิง เป็นขิงก็มีเนาะครับเนาะนี่เป็นขิงแน่ ก็เป็นแบบว่า กาแฟแน่โอวัลตินก็มีนะครับกาแฟโอวัลตินก็มีนะครับโอ้หลายอย่างเนาะครับเนาะหลายอย่าง อย่างที่เป็นกองๆเนาะนี่เนาะ โอ้ตัวนี้เป็นเข็มขัดครับโอ้เป็นเข็มขัดนะครับเนาะ เป็นเข็มขัด เข็มขัดหนึ่งอัน หนึ่งเส้นนะครับ เป็นเข็มขัดเนาะ แล้วก็ ทั้งใน โอ้ก็เป็นกระเป๋าตังนะครับ มันจะมาคู่กันกับเข็มขัดนะครับ คิดแต่ว่า บ่มีเงินใส่เนาะครับเนาะคิดแต่ว่าบ่มีเงินใส่นะครับ โอ้ ขอบคุณ FC นะครับเนาะคนได้ส่ง มาให้ของทีมงานแสงทองในระหว่าง กักตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น น้องก็ว่าผู้นั้นเอามาส่งอาหารน้องก็ผู้นี้เอามานะครับ มาหลายทางตัวนี้ก็คือเป็น มะขามหวานนะครับมะขามหวานนะครับเนาะ มะขามหวานเนี่ย โอ้ นี่ครับมะขามหวาน ตัวนี้ก็เป็นรองเท้านะครับเป็นรองเท้านะครับ นี่ ดูกันนะครับเนาะโอ้ รองเท้าสีขาว โอ้ เป็นรองเท้าสีขาวนะครับเนาะ เป็น โอ้ก็งามอยู่นะครับเนาะงามอยู่ งามดีอยู่ครับรองเท้าเนาะแต่เป็นสีขาวนะครับ นี่ครับ นี่หัวยังผมก็อ่านบ่เป็นนะครับอ่านบ่เป็น ยี่ห้อยัง อ่านบ่เป็นนะครับ กูกิกบ่กูกิกหรืออิหยังเนี่ยผมอ่านบ่เป็นครับอังกฤษ แต่ภาษาไทยก็ยังยากนะครับ <laughs> แต่ภาษาไทยก็ยากนะภาษาอังกฤษเกิดมืดตึบเลยนะครับเนาะ โอ้ย ขอบคุณ FC นะครับเนาะ เนี่ยผมกักตัวอยู่นะ ผมก็ ยินว่า มีของ ส่งมาให้ผมก็ ดีใจนะครับผมก็บ่เคยได้รับ อันนี้เนาะครับเนาะบ่เคยมี อันนี้มาวันเนาะ นี่ครับ ดีใจ นี่ครับตัวนี้ก็คือเป็นแนวกิน นะครับ แนวกินนะ ตัวนี้ก็เป็นด่านเป็นก๋วยเตี๋ยว น้ำขาดแน่ หลายอย่างนะครับเนาะเป็นกาแฟ โอวัลตินก็มีนะครับ กาแฟโอวัลตินก็มี นี่ครับก๋วยเตี๋ยวแห้ง ก๋วยเตี๋ยวแห้งนะครับเนาะ ก๋วยเตี๋ยว เรือแม่ปอนะครับแม่ปอนะครับสร้างแต่งหน้าของ แสงทองฟินแลนด์นะครับนี่นะครับเนาะ ตัวนี้ก็คือเป็นขิงนะครับ ขิง ทางด้านนี้ก็เป็น เข็มขัดกับกระเป๋าตังนะครับ ลืมเบิ่ง ใครเบิ่งกระเป๋าตัง <laughs> เป็นตามีเงินใส่บ่ โอ้เป็นกระเป๋านะครับเนาะ นี่ครับกระเป๋าตังสีดำนะครับ โอ้ สงสัยสิมาคู่กับเข็มขัดนี่นะครับ เข็มขัดนี่แหละ เพราะว่ามาในกล่องเดียวกันนะครับ ขอบคุณ FC นะครับเด้อที่ส่งของ มา สนับสนุนเนาะครับเนาะ ให้ทีมงาน ของแสงทองนะครับในช่วงระหว่างกักโต นะครับกักโตโควิดกันต่อ เพิ่นก็ส่งอาหารการกินยังมาแหน่บ่จัก ยังแหน่เนาะครับเนาะนี่ ครับกับขอบคุณหลายๆนะครับ ครับผมลุงทิศก็สิได้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้สักก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าพ้อกับลุงทิศใหม่ ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะกดติดตามบ่ข้ามโฆษณา เป็นกำลังแรงใจให้ลุงทิศ ครับผมคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ